สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบุญกันนะฮะที่วัดพรประภานิมิตรครับมากับลูกสาวครับ อ่าแล้วก็แม่ของเขานะครับอยู่ตรงนู้น
ป้าเดี๋ยวผมลูกเต่า
วันนี้เราอยู่ที่เทศกาลปิดทองฝั่งลูกนิมิตครับผม จะปลิวๆไปหน่อยฮะโดนทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยนะครับดูแม่เขาผมแดงแป๊ดเลยนะฮะ
อันนี้ดูพื้นด้วยลูก อันนี้ดูพื้นด้วยลูกมันเปื้อนลูก
ตอนนี้ เจ้าของต้องการเจ้าของตู้เย็นอยากได้เจ้าของ ตอนนี้ไม่มีเจ้าของเลยเพราะไม่มีใครตักโดน <laughs> อยากจะตักให้ตักโดนเมื่อกี้นี้ คนคอยบัวขาว
มาโล ร่วมเป็นประธานพระป่าลอยฟ้าหนึ่งพันบาท
สาธุสาธุสาธุรวยรวยนะรวยไวรวย
นามสกุล วันเดือนปีเกิดณจุดนั้นนะไปนั่งเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดณจุดนั้น เขียนชื่อ
ด้วยกันนะพอดีจะปิดกองบุญก็เหลืออีกบุญระฆังเงินระฆังทองเขียนชื่อได้ อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ อ่าเชิญญาติโยมจ๋าเชิญเลยนะ โยมอยากได้แบงค์พันห้าบาท อามานี้มาเขียนชื่อหญิง ตามหาเศรษฐีใจบุญมาเป็นประธานพระป่าลอยฟ้าอีกสองกองบุญจ้ะประธานพระป่าลอยฟ้ากอง
พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านนี้เลยนะครับ ขอความเสด็จเสด็จเตี่ยนะครับ ก็แล้วแต่จะร่วมทำบุญนะครับ เรามีแต่ผ้า
เท่าไหร่นะสองพันบาท นะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยจ้า สาธุสาธุจัดของให้โยมทีนี้ อยู่มาร่วมสร้าง
เอาอีกสองลูก
เลขกันเข้ามาครับยี่สิบกับยี่สิบห้าใบร้อยเดียว ได้ครับ ยี่สิบครับยี่สิบห้าใบร้อยเดียวเชิญครับยี่สิบบาทครับยี่สิบเลขเข้ามาครับ เอาพันใหญ่รอท่าน ใบร้อยเดียว
อ๋อหอมหมูทอดเนี่ยป้า